สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง By ครูโดมนะครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยว ราชภัฏ ร้อยเอ็ดนะครับผม กับ มหาวิทยาลัยเก่า ที่เคยจบมานะครับ ก็3 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นเซเว่น ดูครับว่าจะมีการ พัฒนา มากน้อยเพียงใดนะครับ ตอนนี้ก็มีเกาะกลางนะครับเกาะกลาง ก็จะเป็นท่าเสด็จนะครับ ก็มีร้านค้าเปิดตัวเยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นตึกพยาบาลนะครับพยาบาล โอ้มีรั้วนะครับ ร้านคอม เราก็จะเข้าซ้ายนะครับผมป้ายมหาวิทยาลัย ผมก็มีรูปหอโหวตเข้ามานะครับ โอ้หลุมเยอะเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นป่าที่เคยมาเก็บเห็ดนะครับ โอ้หลุม ว่าโดน จะเริ่มซอย นั่นนะครับ เป็นวงเวียนนะครับวงเวียน เราก็จะไปรอบสระแก้วอันนี้น่าจะเป็นตึกใหม่นะครับผม อันนี้อาคารอเนกประสงค์อันนี้น่าจะเป็นตึกใหม่นะครับอันนี้ ตึกดนตรีนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นตึกอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นตึกนะครับ แต่รอบ สระแก้วราชภูมิ นี่ก็จะเป็นตึกโรงแรมนะครับตึกโรงแรม สาธุ เจ้าพ่อมาสุบานะครับ ตึกครุศาสตร์ตึก9ตึกวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็นสนามกีฬา ฟิตเนสนะครับฟิตเนส ก็จะเป็นตึกบรรณารักษ์นะครับ นี่ก็จะเป็น SCC Fitness นะครับผมสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา นี่ก็จะเป็นหอประชุม นี่ก็จะเป็นตึกสุ่มไก่นะครับ ก็อาคารพนักแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาชม ราชภัฏร้อยเอ็ด